สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับ อยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี จังหวัดกรุงเทพนะครับผมอยู่โรงจอดรถโรงที่ 3 ของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับผมวันนี้ก็มีลูกค้านะครับเข้ามาดูรถนะครับผมเป็น Mazda นะครับคันที่จอดอยู่ข้างๆนี้ครับตอนนี้ลูกค้ากำลังดูแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับตัว Honda Jazz นะครับ 1.5 RS นะครับปี 18 คันนี้นะครับผมเลขไมล์คันนี้นะครับเพียง 70,000 โลเท่านั้นนะครับกับราคา 549,000 บาทนะครับผมใครที่เป็นสาวก Honda Jazz นะครับผมบอกได้เลยตอนนี้รีบซื้อเลยนะครับได้ตัวท็อป RS ด้วยนะครับราคาเพียง 549,000 บาท ถือว่าโอเคเลยกับราคานี้นะครับได้ Honda Jazz ไปใช้นะครับ มาเดี๋ยวมารับชมรายละเอียดตัวรถกันนะครับว่าคันนี้ครับรายละเอียดนะครับผมของเขาจะเป็นยังไงแล้วก็น่าซื้อขนาดไหนนะครับผมนะมาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนนะครับผม สำหรับด้านหน้าของเขานะครับตัวกระจังหน้าครับก็จะได้เป็นแบบสีโครเมียมนะครับแบบดำเงานะครับผมมาพร้อมกับตัวโลโก้แบรนด์ตัว Honda ที่อยู่ตรงกลางแล้วก็สัญลักษณ์ RS นะครับที่บ่งบอกถึงตัวรุ่นของเขาเป็นตัวท็อปสุดของตัวแจ๊สเลยนะครับผม ส่วนตัวชุดไฟหน้านะครับผมจะได้เป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับที่อยู่ในโคมเดียวกันนะครับ เนี่ย ส่วนตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าครับก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับรุ่นท็อปของเขานะครับนี่ด้านหน้านะครับ สวยๆเลยสไตล์แจ๊สเลยนะครับ ผิวพรรณที่ฝากระโปรงนะครับเหลี่ยมสันต่างๆของตัวรถนะครับ ชัดๆแบบนี้เลยนะครับผม มาดูในส่วนของรายละเอียดด้านข้างนะครับผม เริ่มกันที่ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ขอบชิดๆนะครับผมนะรถไม่มีโดนชนนะครับจากด้านข้างมาแน่นอนนะครับผม กันชนด้านหน้านะครับผมเหลี่ยมสันตัวรถนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ สำหรับตัวล้อนะครับผมจะได้ล้อแม็กขอบ 16 นะครับผมเป็นล้ออัลลอยนะครับเป็น two-tone ปัดเงานะครับผม เดิมๆจากทาง Honda เลยนะครับค่อนข้างจะสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับตัว ล้อแม็กของเขานะครับผม ส่วนตัวยางนะครับจะได้เป็นตัวยางของมิชลินไปนะครับนี่ได้ยางดีไปด้วยนะผมว่าโอเคเลยยางมิชลินแล้วก็ ยางปี 2021 นะครับผม ตัวดอกยางนะครับก็ยังเหลือๆนะครับใช้งานกันต่ออีกยาวๆเลยนะครับ ภายในซุ้มล้อนะครับเดิมๆพวกรอยซีลต่างๆนะครับก็อยู่ในสภาพ สมบูรณ์นะครับผมเดิมๆโรงงานเลยนะครับ มีตกแต่งสเกิร์ตรอบคันมาด้วยนะครับผม สำหรับตัว ผิวพรรณด้านข้างนะครับเหลี่ยมตัวรถนะครับก็ยังคงชัดๆมีเห็นอยู่นะครับผมผิวพรรณเดิมๆเต็มๆนะครับผม กระจกมองข้างนะครับผมก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะครับผม คันนี้มีติดฟิล์มนะครับแล้วก็ตัวคิ้วกันสาดนะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม มือจับประตูนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมตัวกุญแจ keyless นะครับที่เวลาปลดล็อกรถนะครับกดปุ่มนี้ได้เลยนะครับผมนี่ครับ Honda Jazz คันนี้ค่อนข้างจะสวยงามมากๆนะครับผม นะครับได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะครับผม สำหรับด้านหลังของเขานะครับผมก็จะมีสเกิร์ตขออภัยครับเป็นสปอยเลอร์หลังนะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับติดตั้งมาให้ด้านหลังก็มี โครเมียมนะครับตัดเป็นเส้นนะครับผมแล้วก็โลโก้ต่างๆนะครับยังมาครบๆนะครับนี่นะครับผมด้านหลัง ไฟเบรกต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับผม มีเซ็นเซอร์นะครับกะระยะมาให้ทั้งหมด2จุดนะครับผมแล้วก็มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะแล้วก็ ในส่วนของกระจกด้านหลังนะครับพร้อมตัวไล่ฝ้าแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะครับมีมาให้นะครับ มาเดี๋ยวเปิดดูภายในกันบ้างนะครับผม นี่ที่เก็บสัมภาระนะครับ มีถาดรองให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะครับถาดรองเรียบร้อยนะครับ พร้อมไฟตรงนี้ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับในส่วนของล้อยางอะไหล่กันนะครับ พวกอุปกรณ์นะครับผมจัมแบตต่างๆนะครับมีมาให้ครบเลยนะครับผมแล้วก็ส่วนของล้ออะไหล่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับนี่ล้ออะไหล่นะครับยังอยู่นะครับนี่ โครงสร้างรถบอดี้เดิมๆนะครับ สังเกตเห็นรอยซีลไหมครับผมรอยซีลเดิมๆโรงงานเขาเลยนะครับ การันตีรถด้านท้ายไม่มีหลุดมา ต้องขออภัยด้วยนะเสียงดังนิดนึงต้องขออภัยด้วยครับ มาดูโครงสร้างตัวรถนะครับผมตะเข็บเม็ดอาร์นะครับผม ตัวนี้ครับเรียงตัวครบๆคมๆนะครับผมแล้วก็หัวรถที่ด้านท้ายนะครับไม่มีร่องรอยการงัดแงะของเครื่องมือช่างนะครับมาแกะมาเก่าใดๆนะครับผม นะครับผมเดิมๆนะครับฝาท้ายไม่เคยโดนถอดนะครับแล้วก็ ตะเข็บเม็ดอาร์นะครับเรียงตัวนะครับสวยงามครบๆนะครับผม นะครับฝาท้ายเดิมๆนะครับผมพวกรอยจุดนะครับเป็นอาร์ตต่างๆนะครับของตัวฝาท้ายก็ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวมาไล่กันดูในส่วนของ ผิวพรรณฝั่งนี้กันบ้างนะครับผม นะครับผิวพรรณนะครับเหลี่ยมสันตัวรถนะครับฝั่งนี้สวยงามเลยนะครับ มาเดี๋ยวเข้ามาเดินดูข้างในกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูกุญแจนะครับกุญแจของเขาจะได้เป็นรีโมทแบบนี้นะครับเวลาปลดล็อกรถก็กดที่ตรงนี้ได้เลยหรือว่านะครับกดที่ปุ่มนี้นะครับเมื่อ ปลดล็อกรถนะครับนี่ครับ นี่ครับผมเข้าไปดูด้านในกันนะครับ สำหรับภายในของเขานะครับผมจะได้เป็นเบาะหนังนะครับผมพร้อมการเดินด้ายนะครับสีแดงนะครับเบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ตึงๆแน่นๆนะครับพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับมี cruise control มาให้อยู่ฝั่งขวามือนี้นะครับล็อกความเร็วอัตโนมัติแล้วก็เกียร์แบบ Paddle Shift นะครับผมส่วนฝั่งนี้นะครับปรับโหมดเครื่องเสียงต่างๆนะครับผมนี่แล้วก็ในส่วนของหน้าจอของเขานะครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับผม เครื่องเสียงนะครับแล้วก็แอร์นะครับจะได้เป็นแอร์แบบ ดิจิตอลนะครับปรับอุณหภูมิแบบอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนะครับสำหรับตัวปุ่ม push start เขาจะอยู่ตรงนี้นะนี่ มาดูเรือนไมล์เลขไมล์นะครับ จะมี เลขไมล์นะครับ ตัวนี้ 70,000 นะครับผม 72,000 กิโลนะครับผม นะครับตัวกล้องนะครับ ก็เดี๋ยวแค่เกียร์ถอยกล้องก็จะทำงาน แล้วก็มีเส้นสายการระยะมาให้นะครับผมนะครับตัวแอร์ก็ ปรับอุณหภูมิแบบออโต้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็มีที่เก็บของนะครับ มีเก๊ะนะครับต่างๆนะครับ แผง คอนโซลหน้าแล้วก็แดชบอร์ดด้านบนนะครับ ก็อยู่ในสภาพสวยงามไม่ซีดไม่จางนะครับนี่ครับโลโก้แล้วก็ตัว ราคารถนะครับ 549,000 นะครับใบสคบนะครับไมล์ 72,000 นะครับ ก็ตามราคาที่บริษัทตั้งไว้เลยนะครับ ไม่มีการ ชาร์จหรือว่าบวกราคาเพิ่มใดๆนะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวผม พาไปดูนะครับ เบาะของผู้โดยสารแถวหลังนะครับ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ตึงๆแน่นๆนะครับ ผมนี่สภาพสวยๆนะครับ ไม่ฉีกไม่ขาดนะครับโอ้โหไปใช้งานกันต่ออีกยาวๆนะครับสำหรับตัว Honda Jazz นะครับ ใครที่เป็นสาวกนะผมบอกได้เลยนะ ไม่ควรพลาดคันนี้นะ ได้ตัวท็อปด้วยนะครับ หายาก นะครับ ผมว่าตอนนี้แจ๊สเขาก็ ไม่ได้ผลิตแล้วนะครับ นี่นะครับ โครงสร้างฝั่งนี้นะครับ หัวน็อตด้านแก้มไม่มีขยับจุด mark สีแต้มสีต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับผม นะครับแผ่นเพจนะครับ scuff plate นะครับ ยังไม่ได้โดนแกะเลยโอ้โหแล้วก็ตัวหัวน็อตฝั่งนี้แล้วก็สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบสมบูรณ์นะครับผมสภาพเดิมๆสวยๆเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์ของเขานะครับ จะได้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับผม 4 สูบนะครับแถวเรียงนะครับ ซีลต่างๆนะครับก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ พวกที่เป็นจุด mark สีแต้มสีต่างๆ จากทางโรงงานนะครับ ก็ยังคงอยู่ครบๆนะครับผม นะครับ ตัวเบ้าโช้คนะครับเม็ดอาร์คนะครับผมแล้วก็รอยซีลต่างๆจากทางโรงงานก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ หัวน็อตด้านแก้มนะครับ ไม่มีร่องรอยการขยับฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะครับ ดูได้ฝากระโปรงนะครับ พวกตัวสติกเกอร์มอกนะครับ แล้วก็หัวน็อตทุกจุดไม่มีขยับสติกเกอร์ต่างๆ ของเขาก็ยังอยู่ครบนะครับ ด้านแก้มไม่มีขยับนะครับ ในส่วนของคานด้านหน้านะครับ ตรงๆ แล้วก็หัวน็อตนะครับ ทุกจุดนะครับ ยังคงแน่สนิทนะครับ ไม่มีร่องรอย พวกประแจหรือว่าเครื่องมือช่างต่างๆนะครับ มางัดแงะแกะเก่าไปนะครับ ผมนี่ครับผมด้านหน้าไม่มีการทำหรือว่าติดก๊าซมาใดๆนะครับ ผมนะสภาพเดิมๆสวยๆนะครับ ลืมแจ้งไปคันนี้นะครับ มีไฟ daytime มาให้ด้วยนะครับ สวยงามเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคันนี้กับเจ้าตัว Honda Jazz 1.5 RS นะครับ ปี 18 นะครับ กับเลขไมล์นะครับ เพียง 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ราคา 549,000 นะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ตอนนี้มีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษลดโดนใจ 2.99 นะครับ ผ่อนได้สูงสุด 7 ปีนะครับ หรือว่า 2.59 นะครับ ผ่อน 4 ปีนะครับผม สนใจช่วงนี้ผมบอกได้เลยว่าต้องรีบแล้วนะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับผม หากสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 083-131-8826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับผมรับประกันนะครับรถทุกคันนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำน้ำท่วมกับไมค์กอไมค์มาแน่นอนนะครับผมการันตีโดยบริษัทเพชรยนต์นะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก่อนจากการรบกวนพี่ๆกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตครับผมคลิปรถคันต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ